I heard you feeling nothing's going right.
สวัสดีค่ะ ตูนนะคะ Pimpawee Kograbin ค่ะ ก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดียค่ะ
Night. So cover your eyes, I have a surprise. I hope you got a healthy appetite. If you wanna dance, if you want it all.
ก็วันนี้รู้สึก happy มากเลยค่ะ ก็ตั้งแต่มาที่ร้านต้องบอกว่าเป็นตูนคือเป็นคนชอบที่จะมานั่งร้านอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมากินกาแฟกินนู่นไอติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเล่นคือเป็นคนชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้อยู่แล้ว แล้วพอได้มาถ่ายแบบที่นี่มันก็เหมือนเป็นแบบอีกร้านหนึ่งนะที่จริงๆเราผ่านแถวนี้บ่อย แต่ว่าเราไม่ค่อยรู้จักร้านนี้ พอมาร้านนี้ก็ประทับใจแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนแบบเป็นกันเองอ่ะแล้วก็คือเรารู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วเราไม่เกรงอะค่ะ ก็ทำให้แบบการถ่ายทำมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็แบบเห็นรูปนะรูปสวยทุกรูปเลยชอบประทับใจมากค่ะ
Give you something good to celebrate. Pop your confetti, pop your period. So hot and heavy.
ฝากติดตามนิตยสาร MiXMagazine ด้วยนะคะ ฉบับ 106 ค่ะ เดือนกันยายนนี้นะคะ ฝากติดตามคอลเลคชันเซ็ตแฟชั่นของตูนด้วยนะ คะ
All night they're playing your song. We're living the life, we're doing it right. You're never gonna be unsatisfied. If you wanna dance, if you want it all, you know that I'm the girl that you should call. Oh, boy, when you're with me, I'll give you a taste, make it like your birthday every day. I know you like it sweet.